ในหัวข้อที่สามนี้นะคะ จะเป็นหนี้ค่าไฟฟ้าน้อยกว่าจำนวนเงินที่ผู้ใช้ไฟชำระ กรณีนี้เราก็จะต้องตรวจสอบค่าไฟฟ้าก่อนนะคะ ว่าถูกต้องแล้วหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้ดำเนินการแก้ไขบิลก่อน แต่ถ้าถูกต้องแล้วดำเนินการดังนี้ได้เลยค่ะนำบัญชีแสดงสัญญาหรือ ซี เอ จากในรายงานรายละเอียดการประมวลผลหลอตรับชำระเงิน มาเปิดที่ T-code เอฟ พี แอล เก้า จากนั้นกด Enter แล้วตรวจสอบจำนวนค่าไฟฟ้า จากนั้นนำเลขหลอตรับชำระเงินไปเข้า T-code เอฟ พี ศูนย์ ห้า เพื่อทำการเคลียร์หลอตและเลือกบรรทัดรายการที่ต้องการเคลียร์หลอตจากนั้นนำเลขเอกสารของหนี้ค่าไฟฟ้าใน เอฟ พี แอล เก้า มาใส่แทนในช่องการกำหนดเพิ่มเติม โดยใส่ B นำหน้า แล้วจึงกด Partial ใส่จำนวนเงินเท่ากับหนี้ค่าไฟฟ้า แล้วกดผ่านรายการด้วยค่าตั้งต้น จากนั้นระบบจะปรับยอดที่ผู้ใช้ไฟชำระอัตโนมัติ ตรวจสอบผลต่าง ถ้าไม่เกิน สิบสอง สตางค์ สามารถกดเซฟได้เลยค่ะ หลังจากกดเซฟ ระบบจะขึ้นข้อความผ่านรายการเอกสารทางด้านล่าง จากนั้นระบบจะย้อนกลับมาที่หน้าหลอดอีกครั้ง เพื่อแสดงผลต่างที่เหลืออยู่ ให้ทุกคนติ๊กถูกในช่อง Post on Account ลบเลขเอกสารออกนะคะ แล้วคลิกที่แถบข้อมูลผ่านรายการ ในช่องเอกสาร ถ้าตอนที่รับเงินมาเป็น เอ็ม ที ให้เปลี่ยนประเภทเอกสารเป็น ที ดี จากนั้นกลับมาที่แถบการชี้แจง กดผ่านรายการได้เลยค่ะ ระบบจะขึ้นข้อความผ่านรายการเอกสารทางด้านล่าง จากนั้นให้กลับมารีเฟรชข้อมูลใน เอฟ พี แอล เก้า อีกครั้งเพื่อตรวจสอบว่ามีการนำการรับชำระเงินมาตัดหนี้แล้วถูกต้องไหม กรณีนี้จะมีเงินรับฝากเหลืออยู่นะคะ ให้ดำเนินการติดต่อผู้ใช้ไฟเพื่อทำการคืนเงิน หรือถ้าผู้ใช้ไฟไม่สะดวกที่จะมารับเงินคืน ก็สามารถรอหักกับหนี้ค่าไฟฟ้าเดือนถัดไปได้ค่ะ กรณีที่สามนี้นะคะ ก็จะยุ่งยากนิดนึง เนื่องจากจะมีสองขั้นตอนนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ